วันนี้เรามาทำข้าวเหนียวปิ้งไส้มันกันนะคะ ซึ่งก็อร่อยทำง่ายนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยจ้า เราจะใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูนะคะ เอาไปขัดขัดกับสารส้มให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็แช่ไว้ค้างคืน แล้วก็ก่อนที่เราจะนำมานึ่งนะคะ แล้วก็ไปล้างอีกสัก สองสาม น้ำ แล้วก็เอาเตรียมนึ่งเลยค่ะ จับเวลาตั้งแต่น้ำเดือดประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้กุ้งนึ่งแค่ สิบห้า นาทีเขาก็สุกแล้วอะจ้ะ และระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราจะไปทำกะทิเพื่อมูลมูนข้าวเหนียวกันเลยนะคะ ใช้กะทินะคะ ห้าร้อย กรัม เกลือ สอง ช้อนชานะคะ น้ำตาลทราย สองร้อย กรัมนะคะ เอาไปตั้งไฟกวนจนกระทั่งเขาเดือดปุดๆเล็กน้อยแล้วเราก็จะปิดไฟ พักไว้ก่อนเนาะ ทีนี้พอข้าวเหนียวสุกนะคะ เราก็เอากะทิที่เราตั้งไฟไว้ตะกี้นะ ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใส่เข้าไปจนค่อยๆคนกันไปนะ ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็ใส่คนกันไปให้ทั่วค่ะ แล้วก็ใส่กะทิไปทั้งหมด แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเขาเป็นน้ำเจิ่งนองแบบนี้นะคะ ไม่เป็นไรก็คนให้ทั่ว แล้วเดี๋ยวข้าวเหนียวอะค่ะ เขาจะดูดตัวน้ำกะทิจนหมดเองค่ะ เราจะปิดฝาพักไว้แบบนี้ สิบ นาทีนะคะ พอครบ สิบ นาทีเราก็จะมากลับข้าวเหนียวไปกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้สามรอบนะคะ เดี๋ยวข้าวเหนียวเขาก็จะออกมาเป็นตัวสวยงามค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือสามารถเอาไปทำเป็นข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมะม่วง ข้าวเหนียว ขนุนอะไรตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้พอครบเวลานะคะ เราก็เนี่ยค่ะ ก็มาคนกลับไปกลับมา อันนี้คือได้ที่แล้วนะตัวเอง ข้าวเหนียวเขาก็จะเป็นตัวสวยงามค่ะ และทีนี้เราก็ไปเริ่มห่อกันเลยค่ะ ห่อเป็นข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ใช้ใบตองสองชั้นนะตัวเอง แล้วก็ทำตามภาพเลยค่ะ จะใส่เป็นไส้อะไรก็ตามใจชอบนะ ไส้เผือก ไส้กล้วยนะคะ แล้วแต่ตามใจชอบเลย กุ้งก็ห่อไม่สวยนะคะ ก็ก็ห่อไปแบบนี้ตัวเอง ห่อตามภาพเลยนะ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ กลัดไปเลยค่ะ ห่อไม่เป็นหรอก เราก็ห่อแบบว่ากัดไว้ให้ไม่ให้ข้าวเหนียวมันหลุดก็เป็นพอได้นะ เป็นพอใช้ได้เนาะ แล้วส่วนใบตองที่เกินไปมันยาวๆเกินไป แล้วก็ใช้กรรไกรตัดไปอะค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะเอาไปจี่กันเลยค่ะ ปิ้งให้เขาหอมๆนะคะ จนกระทั่งใบตองหอมแบบจี่ให้เหลืองๆอะ กุ้งชอบให้ข้าวเหนียวเขาเหลืองๆอะตัวเองมันจะหอม แล้วก็มันก็จะกรอบ มันก็จะอร่อย รสชาติคือแบบว่าหืมดีงามนะคะ ก็ถ้าชอบก็ลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ ทำง่ายอร่อยด้วยนะคะ ทำขายได้เลยนะ กุ้งก็เพิ่งทำเป็นครั้งแรกนะคะ เพิ่งรู้ว่าทำมาจากข้าวเหนียวมูน <laughs> แบบนี้